โรงเรือนเพาะเห็ดนะครับ หลังจาก รื้อหลังคาออกหรือด้านข้างออกก็จะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ แต่ไม้ไผ่นี่เพิ่งเอามาใส่นะครับ การเพื่อสะดวกในการซ่อมบำรุง ลวด ที่เคย ดึงไว้ก็ต้องตัดออกนะครับ เพราะว่าเราต้องรื้อราวข้างล่างออก หรือราวตรง ด้านข้างนะครับ ที่มันชำรุดที่ ปลวกกัดแทะ หรือว่ามอดเจาะนะครับ เราต้องเอาออกใหม่ ถ้าเราเอาลวด นี้ไว้มันจะทำงานลำบากนะครับลวดตัวนี้เราก็ตัดออกเอาไว้ใช้งานอย่างอื่นนะครับ เหมือนกับด้านนี้เหมือนกันครับ สองด้านนี้ผมตัดออกแล้วยังเหลือสองด้าน ฝั่งโน้นนะครับยังไม่ได้ตัดลวด เมื่อก่อนใช้ลวด แทนไม้นะครับ ทีนี้พอหน้าฝนมาฝนตกลวดมันหย่อนนะครับ พลาสติกมันก็หย่อน ทำให้ต้องคอยมาดันน้ำออกอยู่เรื่อยนะครับ ทีนี้ก็จะใช้ไม้ไผ่นะครับ ใช้ไม้ไผ่ไผ่เล็กนะครับ แทน ไผ่นี้เป็นไผ่ลวกนะครับ มาจากเป็นไผ่ภูเขานะครับตัดมาจากเขา จะวางแนวทั้งหมดเลยครับ ระยะห่าง 30-40 เซนทั้งสองด้านเลยนะครับ หลังจากเรายึดอะไรเสร็จเรียบร้อยเราถึงจะ นำสแลนมา วางทับ ปูด้วยพลาสติก แล้วก็ ทับด้วยสแลนอีกทีหนึ่งนะครับ สาเหตุที่เราต้องปูพลาสติก เพราะว่าเราต้องการให้เก็บความชื้นแล้วก็เก็บอุณหภูมิด้วยนะครับ การเพาะเห็ดขอนขาวเห็ดขอนไม่ว่าจะเป็นเห็ดลม ต้องการอุณหภูมิสูงนะครับ 30 ถึง 35 องศาภายในโรงเรือนความชื้นก็ประมาณที่ 70-80% นะครับ ความชื้นในโรงเรือน แต่ถ้าเป็นเห็ดนางฟ้าเห็ดนางรมนะครับตระกูลนางรมต้อง ชอบอากาศเย็นนะครับ ก็จะมุงหญ้าคาหญ้าแฝกหรือว่าตาบจาก โรงเรือนก็ทำสูงนะครับทำให้สูงแล้วก็โล่ง แต่การเพาะเห็ดเราก็ต้องดู ฤดูกาลด้วยนะครับ เราอย่าฝืนธรรมชาติ ถ้าฝืนธรรมชาติแล้วมันจะทำให้เราเสียหายนะครับ ถ้าเห็ดชอบความเย็นเราก็ควรจะปลูกช่วง ปลายฝน ถึงหนาวนะครับ ประมาณช่วงเดือน มกรากุมภาเนี่ยครับ มีนาเราก็หยุดแล้ว เพราะถ้าไม่หยุดมันก็จะเกิดความเสียหาย เพราะว่า จากมีนาไปมันก็จะเป็นอากาศร้อนอุณหภูมิสูงนะครับ เห็ดนางฟ้านางลม จะไม่เกิดดอกนะครับ นอกจากว่าเรามีวิธีที่จะทำให้โรงเรือนเราเย็น เห็ดถึงจะออกดอกนะครับ ถึงจะออกมันก็ออกได้ไม่เต็มที่เหมือน ฤดูหนาวนะครับ